คุณเคารพเงินของตัวเองและเงินของคนอื่นหรือไม่เคยเจอไหมคนที่รู้จักกันแต่ของซื้อของเราลดราคาแต่เวลาไปซื้อของแพงๆกลับจ่ายเต็มไม่ต่อสักคำเป็นเพื่อนกันยิ่งต้องจ่ายเต็มอย่าขอลดราคาคนที่รู้คุณค่าเงินคือคนที่เคารพทั้งเงินของตัวเองและของผู้อื่นเพื่อนกันขอราคาพิเศษหน่อยถ้าแบบนี้เท่ากับไม่ให้เกียรติความพยายามของเพื่อนถ้าเคารพเพื่อนจริงจ่ายเต็มไปเลยเพื่อนกันต้องช่วยกันทำธุรกิจให้เติบโตซื้อของจากเพื่อนจ่ายเต็มไม่ต่อราคาสนับสนุนให้เขาเติบโตแชร์สินค้าเพื่อนแนะนำให้คนอื่นรู้จักช่วยให้เพื่อนมีรายได้เพิ่มอยากให้ธุรกิจเราเติบโตต้องรู้จักสนับสนุนธุรกิจคนอื่นคนที่ประสบความสำเร็จเคารพเงินของตัวเองแบบนี้ข้อที่1ไม่มองว่าทุกอย่างต้องฟรีของที่มีคุณค่าย่อมมีราคาข้อที่2ลงทุนกับคุณภาพไม่ใช่ของที่ถูกที่สุดถ้าคุณจ่ายถูกเกินไปสุดท้ายคุณอาจต้องซื้อใหม่หลายรอบข้อที่3ช่วยให้เงินหมุนเวียนในชุมชนสนับสนุนธุรกิจเพื่อนและคนรอบข้างทุกคนก็เติบโตไปด้วยกันสรุปก็คือเคารพเงินของตัวเองเท่ากับเคารพเงินของคนอื่นอยากรวยต้องรู้จักให้ค่าเงินไม่ใช่แค่เฉพาะของตัวเองแต่เป็นของทุกคนรอบตัวแชร์แนวคิดนี้ถ้าคุณเชื่อว่าคนที่เคารพเงินคือคนที่มีโอกาสรวยขึ้นเสมอผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีแชร์ประสบการณ์การมีเงินเพราะการเคารพเงินของตัวเองและคนอื่นสวัสดีครับ